จีซูโรเซ่อวดออร่านางแบบระดับโลก เตรียมบินร่วมงาน Paris Fashion Week จีซูและโรเซ่ Blackpink สาดออร่านางแบบระดับโลกที่สนามบินอินชอน ระหว่างเดินทางไปฝรั่งเศส เพื่อร่วมงาน Paris Fashion Week เมื่อวันที่ 26 กันยายนที่ผ่านมาค่ะ จีซูและโรเซ่สองสมาชิกจากวง Blackpink ได้เดินทางถึงสนามบินนานาชาติอินชอน เพื่อบินลัดฟ้ามุ่งสู่ฝรั่งเศส เตรียมเข้าร่วมงาน Paris Fashion Week ซึ่งพี่ใหญ่คนสวยอย่างจีซู Blackpink จะเข้าร่วมงานในฐานะ brand ambassador ระดับโลกของ Dior โดยงานนี้จีซูมาในลุคสวมชุดสีดำล้วนดูหรูหราและก็สง่างามมากค่ะ เธอเลือกปล่อยผมยาวตรง และก็เมคอัพบางเบาเพื่อสร้างบรรยากาศที่นุ่มนวล ซึ่งก็เข้ากับชุดของเธอได้เป็นอย่างดีเยี่ยม และนอกจากนี้กระโปรงสั้นสีดำยังช่วยให้จีซูได้อวดเรียวขายาวของเธออีกด้วยค่ะ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งลุคของพี่จีซูที่ดูคลาสสิกและก็สง่างามมากๆค่ะ ส่วนสาวโรเซ่นั้นจะเข้าร่วมในฐานะ brand ambassador ระดับโลกของแซงโลรอง โดยงานนี้สาวโรเซ่ปรากฏตัวด้วยลุคน่ารักสดใส ด้วยกางเกงยีนขายาวสีดำของเธอ ซึ่งจับคู่กับเสื้อคาร์ดิแกนสีเหลือง ซึ่งลุคนี้ก็ทำให้เธอน่ารักสดใสและก็โดดเด่นมากยิ่งขึ้นค่ะ และนอกจากนี้เธอยังรวบผมต่ำประดับด้วยโบสีดำ ซึ่งก็ช่วยเพิ่มความน่ารักสดใสให้กับชุดของเธอมากขึ้นไปอีกค่ะ และเมคอัพที่ดูบางเบา ซึ่งก็ดูเป็นธรรมชาติ ก็ยิ่งเสริมให้สาวโรเซ่ดูสวยและน่ารักขึ้นไปอีกค่ะ และงานนี้แฟนๆ ต่างก็ตื่นเต้นมากๆ ที่ได้เห็นซุปตาร์ทั้งสองคนบนรันเวย์ และหวังว่าพวกเธอจะมีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมในปารีสด้วยกันค่ะ ซึ่งตอนนี้ทั้งสองสาวก็ได้เดินทางไปถึงปารีสเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งงานนี้ทั้งดีออและแซงเรอรอง ต่างก็ต้อนรับสาวๆ เป็นอย่างดีค่ะ รวมถึงแฟนคลับที่ปารีสก็น่ารักมากๆค่ะ มารอต้อนรับสองสาวถึงหน้าโรงแรม ซึ่งพี่ใหญ่ของวงอย่างจีซูก็แจกลายเซ็นให้กับแฟนๆ อย่างเป็นกันเอง เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่น่าประทับใจมากๆเลยค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆของโรเซ่และจีซูที่เรานำมาอัปเดตในคลิปนี้ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ